ก็ ทำสมาธิ10 นาทีนะครับ ก็ นั่ง ตั้งกายให้ตรง แล้วก็ดำรงสติให้ดี ดำรงสติให้มั่น การที่เราได้มาสวดมนต์ทำสมาธิ ก็เป็นการมา พักจิตพักใจ พักความคิด เราคิดมาทั้งวันแล้วคิดอยู่ใน อารมณ์ คิดในเรื่องราวต่างๆ การที่มาสวดมนต์ทำสมาธิเนี่ย ก็คือการ ที่ได้มาพักความคิดหน่อยทำให้จิตมันสงบ ทำให้จิตมันรวมกันเป็นหนึ่ง อย่างเราสวดมนต์เราก็ เอาจิตเอาใจ เอาสติไปจดจ่ออยู่กับบทสวดมนต์ เรามี ฉันทะ มีจิตที่เป็นกุศล มีความพอใจ ตั้งใจ ที่จะสวดมนต์ เอาจิตเอาใจไปอยู่กับ การสวดมนต์หรือว่าการท่องบนการท่องมนต์ ถ้าเรานั่งสมาธิเราก็เอาจิตเอาใจ ไปอยู่กับลมหายใจ ตั้งสติไปอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก ก็คือมาอยู่ที่กาย กายก็คือลมหายใจ เอากายเป็นฐานที่ตั้งของสติ เอากายเป็นที่รวม ของจิต ฉะนั้น การที่เรามาสั่งสม ความเพียร ความอดทน เรามาทำสมาธิเรามาสวดมนต์ เราก็ต้องมีความเพียรกับความอดทน มาทำตรงนี้ก็เหมือนกับมาสั่งสมความเพียรกับความอดทน เราต้องมีความอดทนมีความพยายามมีความตั้งใจ ที่จะมาทำตรงนี้ มาสั่งสม คุณงามความดีให้กับชีวิต มาชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิต โดยเฉพาะสิ่งที่ไม่ดีทางด้านจิตใจ จิตใจของเราเนี่ยมันเก็บอารมณ์มาทั้งวัน มันเก็บภาพคนที่ทำไม่ดีกับเรา มันเก็บมันจำแต่เสียงที่คนอื่นด่าเรา มันจิตเนี่ยมันมีธรรมชาติดิ่งไหลลงต่ำ ถ้าเราไม่มีสติในการคุ้มครองจิตเนี่ยจิตมันก็จะไหลลงต่ำ คิดแต่เรื่องที่ไม่ดี คิดแต่เรื่องที่เป็นทุกข์คิดแต่เรื่องลบ มองอะไรก็เป็นทุกข์ไปหมด ฉะนั้นการที่เรามา นั่งสมาธิเนี่ย เรามากำหนดดูจิต ว่าจิตของเราเนี่ย มันเป็นอย่างไรตอนนี้ มันเป็นสุขมันเป็นทุกข์ มาสังเกตดูจิตดูใจของตัวเอง มาสังเกตดูจิตดูใจของตนเองมาทำความสงบให้ตนเอง เพราะว่า ถ้าเรา ไม่รู้จิตไม่รู้ใจตัวเองไม่เห็นจิตไม่เห็นใจตัวเอง เราก็จะไม่มีทางสัมผัสได้ว่า ความสุขจริงๆเนี่ยมันเป็นอย่างไร คนเราที่ ฆ่าตัวตาย เป็นโรคประสาทเป็นบ้า หรือว่า ไปประพฤติชั่วอะไรต่างๆเนี่ย มันก็มีฐานมาจากจิตใจที่ไม่ดี จิตใจที่มีกิเลสหนา จิตใจที่ ไม่ยอมปลดปลงไม่ยอมปล่อยวาง ยังมีความยึดมั่นถือมั่นอยู่ ฉะนั้นวันนี้เรามาทำสมาธิเนี่ย เรา มาชำระล้างจิตใจ ทำจิตใจให้มันสงบก่อนตอนนี้ คือมีการนั่งฟังด้วย แล้วก็ กำหนดลมหายใจด้วย มันก็สลับกันไปได้ กำหนดลมหายใจ แล้วก็มีสติในการฟังไปด้วย มันสลับมันเหมือนสวิตช์นะมันสลับกันไปได้ มาทำความสงบทำความตั้งมั่น ทำให้จิตใจ มันใสก่อนตอนนี้ บางทีจิตใจมันขุ่นมัวอยู่ บางทีจิตใจมันมีความขุ่นเคืองมันมีความเศร้าหมองอยู่ ถ้าเรามากำหนดดูลมหายใจเนี่ย เดี๋ยว สักพักเราก็จะเริ่มเห็นจิตใจว่ามันเริ่มสงบขึ้น มันเริ่มเบากายเบาใจขึ้น คราวนี้มันก็จะเห็นสภาวะของจิต ว่าจิตใจของเราเป็นอย่างไร มันมีความขุ่นมัวเศร้าหมองผ่องใส มันมีกิเลสตัวไหนอยู่มันมีโลภะความอยากได้ของของคนอื่น มีโทสะมีความโกรธ ผู้อื่นมีพยาบาทมีความปองร้ายผู้อื่นหรือเปล่า มีความหลง หรือเปล่าเราก็สังเกตดูจิตดูใจของตัวเรา ถ้า เราเห็นแล้วว่าจิตของเรา มีอกุศลหรือว่ามีกิเลสอยู่ เราก็กำหนดรู้อย่างปล่อยวาง กำหนดรู้อย่างปล่อยวาง ดูอย่างไม่เอาอะไร เหมือนเรา ดู บางสิ่งบางอย่างแต่แค่ดูเฉยๆหรือเรียกว่าสักแต่ว่ารู้ คือไม่เข้าไปบงการไม่เข้าไปยึดไม่เข้าไปถือไม่เข้าไปแบก เหมือนเราเห็นหินก้อนใหญ่ๆเราแค่ดูแต่ว่าเราไม่ไปแบกมันเราไม่ไปยกมันขึ้นมา เช่นเดียวกันเราเห็นสภาวะจิตใจของเราเป็นอย่างไร เราก็แค่รู้ เราก็วางปล่อยวาง ไม่ต้องไปจัดแจง ความคิดก็เช่นเดียวกัน มันจะคิดก็ให้มันคิดไป จิตเนี่ยมันต้องคิด เราก็คิดมาทั้งวันแล้ว แต่ว่าเรามาตัดความคิดด้วยการเอาจิตมาอยู่ที่ลมหายใจ ถ้าเราเป็นคนคิดฟุ้งซ่านหรือว่ามันมีความทุกข์เพราะความคิดเนี่ย จะไปดับความคิดมันดับไม่ได้นะ มันทำได้แค่ว่าเรามีสติรู้เท่าทันว่ามันกำลังคิด แล้วเราก็เอาจิตดึงมาอยู่ที่ลมหายใจ เข้าออกไม่ต้องไปเพ่งความคิด บางคนเมื่อไปรู้ว่าคิดแล้วไปเพ่งความคิดเนี่ย มันก็จะยิ่งทำให้คิดเตลิดหรือว่ายิ่งฟุ้งซ่านไป แล้วเราตัดมาอยู่ที่ลมหายใจ เอาตัดเอาจิตมาอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก เอาลมหายใจเป็นที่พึ่ง เอาลมหายใจเป็นเครื่องอยู่ เป็นเครื่องอยู่ของกายกับใจ ทุกวันนี้เราเอาแต่สิ่งภายนอกเป็นเครื่องอยู่ เอาสิ่งภายนอกเป็นที่พึ่ง เอาสิ่งอื่นที่ ไม่ได้เป็นที่พึ่งที่แท้จริงยึดมาเป็นที่พึ่ง สุดท้ายสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันก็พึ่งอะไรไม่ได้ พระพุทธเจ้า ท่านก็สอนว่า ให้เอานั้นเอาตนเป็นที่พึ่งดีกว่า อย่าเอาสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็เอาตนเองเนี่ยเป็นที่พึ่งดีกว่า สิ่งอื่นมันเป็นที่พึ่งให้เราได้ไม่นาน แต่ตัวเราเนี่ยเป็นที่พึ่งได้อย่างแท้จริง ตัวเราเป็นที่พึ่งของตัวเราเองเนี่ยได้อย่างแท้จริง การที่จะเป็นที่พึ่งของตนได้เนี่ยมันก็จะต้องมีการฝึกตน มีการฝึก มีการอบรมตน มีการบอกตนได้สอนตนเป็นเตือนตนเองได้ ต้องมีความ พยายามมีความอดทน มีการ เรียนรู้ นะฝึกอบรมตน นะ ดังที่พุทธสุภาษิตว่าวิชาจรณะสัมปันโนโสเสโถเทวมนุเส บุคคลผู้มี วิชาคือความรู้ จรณะคือความประพฤติ ถึงพร้อมด้วยความรู้และความประพฤติ ย่อมเป็นผู้ที่ประเสริฐสุดในหมู่เทวดาและก็มนุษย์ทั้งหลาย พระพุทธเจ้าก็ตรัสอย่างนี้นะ ถ้าเราฝึกตนดีแล้วเนี่ยอย่างอื่นมันก็ ดีหมด แต่ถ้ายังฝึกตนไม่ดีเนี่ย การที่ยังฝึกตนไม่ดีเนี่ยอย่างอื่นมันก็ไม่ดี หรือว่าอาจจะเป็นเหตุให้ ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนด้วยอย่างบางคนยังฝึกตนไม่ดี ฝึกตนให้ดีไม่ได้ ชีวิตมันก็เอาดีไม่ได้ แต่ถ้าฝึกตนดีได้ชีวิตมันก็เอาดีได้ ทุกอย่างมันอยู่ที่เรา โดยเฉพาะเรื่องของฝึกจิตใจเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ เราจะฝึกจิตใจให้มีจิตเป็นฐานอย่างไร อย่างบ้านเรือนบ้านช่องตึกราบ้านช่องเนี่ย มันก็มีฐานของมัน ฐานของตึกคืออะไร ต้องมีการเทคานก่ออิฐใช่ไหม มันถึงจะแข็งแรง แต่ว่าฐานของใจเราเนี่ยเราสั่งสม อะไร เราสั่งสมโลภะโทสะโมหะ หรือว่าเราสั่งสม เมตตากรุณามุทิตาเราสั่งสมสติ เราสั่งสมธรรมะฝ่ายใดถ้าเป็นธรรมะฝ่ายบุญมันก็ทำให้จิตใจของเรามีคุณภาพผ่องใสเบิกบาน แต่ถ้าเป็นธรรมะฝ่ายบาปโลภะโทสะโมหะพยาบาทขุ่นเคืองฟุ้งซ่าน มันก็ทำให้จิตเราเป็นทุกข์ เวลาเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเราก็ลองพิจารณาสังเกตดูว่ามันทุกข์หรือมันสุข อันนี้มันคือสัจจะความจริง มันเกิดความ โกรธเกิดการคิดปองร้ายคนอื่นเกิดฟุ้งซ่านเกิดอิจฉาเกิดริษยา จิตมันเป็นสุขหรือมันเป็นทุกข์มันสงบมันดิ้นรนหรือว่ามันแส่สายเราก็รู้ดู แต่ว่าถ้าเกิดจิตเราเป็นเมตตาปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุขจิตมันเป็นสุขไหม จิตมันรู้สึกอย่างไรมันเป็นสุขหรือว่ามันเป็นทุกข์มันเบิกบานมันผ่องใสไหม ถ้าเราเห็นคุณเห็นประโยชน์ เห็นโทษเห็นภัย เราก็จะสามารถเลือกได้ ว่า เราอยากให้จิตของเราเป็นแบบไหน เรื่องพวกนี้มันฝึกกันได้ อยากให้จิตของเรามีความสุขเราก็สั่งสมธรรมะที่เป็นฝ่ายบุญ อยากให้จิตของเรามีแต่ความทุกข์ นำพาชีวิตไปสู่ความหายนะต่างๆก็ฝึกจิตของเราเป็นฝ่ายบาป ฝ่ายกิเลส อย่างทุกวันนี้โลกที่มันเดือดร้อนต่างๆเนี่ย เพราะว่าคนเราเนี่ย พอมีเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ย ก็เก็บเอาไว้ในใจ โดยเฉพาะเรื่องไม่ดีเนี่ยเก็บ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  มันโกรธมันเคืองก็เก็บเอาไว้ ใครไปโดนใครกระทบกระทั่งมา ก็เก็บเอาไว้ในใจ พอมันเก็บเอาไว้มากๆเนี่ยมันก็ปะทุใช่ไหมสักวันมันอดทนไม่ไหว มันปะทุระเบิดแล้วก็ไปฆ่าเขาไปทำร้ายเขาไปผิดศีล มันอยากได้ของเขามากๆใช่ไหม เห็นเมียคนอื่นเห็นสิ่งของของคนอื่นอยากได้มากๆสักวันมันก็ไปผิดศีล ไป ขโมยของไป ผิดลูกผิดเมียไปพูดทุจริตเพื่อที่จะได้สิ่งเหล่านั้น หรือว่าถ้า โกรธเคือง พูดด้วยโทสะก็พูด ด่าพูดยุแยงให้เขาแตกกันอย่างนี้เป็นต้นก็ไปผิดศีลไป ทำให้ ไปก่อกรรมชั่วกรรมที่ไม่ดี เมื่อไปก่อกรรมที่ไม่ดี ไปเกิดการกระทำบาปมันก็ต้องมีผลนะ เนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่ากิเลสเมื่อมีกิเลสมันก็ทำให้เกิดกรรม กรรมก็คือการกระทำ นะถ้ากระทำดีก็เรียกว่า เป็นบุญ ถ้ากระทำชั่วก็เรียกว่าเป็นบาป เมื่อมีการกระทำแล้วเนี่ยมันก็เกิดวิบาก มันก็เกิดผล เนี่ยกิเลสกรรมวิบาก มันก็เกิดผล มันก็ทำให้เรานั้นต้องไปเวียนว่ายตายเกิดอีกนับชาตินับภพไม่ถ้วน เกิดมาแล้วก็ต้อง พบเจอกับ ความแก่ ความเจ็บ ความตาย การพลัดพรากจากคนรักจากของรัก การไม่ประสบกับสิ่งที่น่าปรารถนา การไม่ประสบกับอารมณ์ ที่ไม่น่าปรารถนา การประสบกับอารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนา การไม่สมความปรารถนา การต้องพบเจอกับความเศร้าโศก อาลัย อาวรณ์ พิไรรำพัน พวกนี้มันเป็นความทุกข์ในชีวิต มันเป็นความทุกข์เกิดมาจะต้องพบเจอ ไหนจะต้อง ไหนจะ เราก็ไม่สามารถจะคาดเดาได้อีกว่าในชีวิตของเราเนี่ยจะต้อง พบเจอกับอะไรบ้าง ชีวิตของเราเนี่ยเกิดมานับภพนับชาติไม่ถ้วน ทำทั้งกรรมดีกรรมชั่ว มาเยอะแยะพอสมควร ไม่รู้ว่า กรรมตัวไหนจะส่งผล กับเราในชีวิต อย่างถ้าเราดูชีวิตของคนทั่วไปเนี่ย บางคน ตอนวัยหนุ่มวัยเด็กวัยหนุ่มวัยกลางคนเนี่ย ไม่มีปัญหาอะไร แต่พอมาอายุมากเกิดอุบัติเหตุทำให้พิการ เสียแข้งเสียขาเสียอวัยวะ ถ้าเป็น คนทั่วไป ก็อาจจะมองว่ามันเป็นเพราะเขาประมาท มันก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุ แต่ถ้ามองตามที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยมันเป็นเรื่องของกรรม เรื่องของกฎแห่งกรรมมันเป็นอกุศลวิบากที่ส่งผลมาทำให้เราจะต้องเป็นอย่างนั้น อย่างบางคนอย่างที่ออกข่าวเนี่ยที่ว่ามีหมอเป็นคุณหมอแล้วก็เป็นตำรวจ ที่ว่าเป็นมะเร็งเนี่ย มะเร็ง เขาก็บอกว่าเขาไม่เคยกินเหล้าไม่เคยสูบบุหรี่ แต่มันเป็นได้อย่างไร อย่างบางคนเนี่ยกินเหล้าสูบบุหรี่มาทั้งชีวิตมันไม่เป็น ถ้ามองในเรื่องกฎแห่งกรรมเนี่ยมันก็คือ อกุศลวิบากก็คือบาปเก่ามันส่งผลที่จะต้องให้เป็นอย่างนั้น คนที่ เนี่ยพระพุทธเจ้าก็ตรัสเรื่องทำไมคนเราถึงแตกต่างกัน ทำไมเกิดมาแตกต่างกัน บางคนเกิดมาอายุยืนเนี่ย เพราะทำกรรมอะไรไว้ทำเหตุอะไรไว้ คนเราเกิดมาอายุยืนเนี่ยก็เพราะว่า ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต คนเราเกิดมาไม่มีโรค ไม่มีโรคภัย สุขภาพแข็งแรง เพราะว่า ไม่เบียดเบียนสัตว์ เนี่ยอย่างบางคนเนี่ยชอบเบียดเบียนสัตว์ชอบไปรังแกสัตว์ เอาก้อนหินไปขว้างมัน เอาน้ำร้อนไปเทราดใส่มันไปแกล้งมันต่างๆจับมันโยนลงน้ำเนี่ยไปเบียดเบียนไปทรมานมัน เมื่อไปทำอย่างนั้นก็ทำให้เกิดมาเป็นคนมีแต่มีโรคภัย ทำไมบางคนเกิดมาถึงผิวพรรณดี ก็เป็นผู้ที่ไม่มักโกรธ ไม่มักโกรธ บางคนเกิดมาอยู่ในตระกูลสูง ก็เพราะว่าเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน บางคนเกิดมาร่ำรวยก็เพราะว่าให้ทาน มีการให้มีการสละ สิ่งของ ให้สิ่งต่างๆเพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น บางคนเกิดมายากจนเพราะว่ามีความตระหนี่ ไม่เคยให้ทาน บางคนเกิดมาอยู่ในตระกูลต่ำ เพราะว่าไม่อ่อนน้อมถ่อมตน บางคนเกิดมา ไม่มี อำนาจ เพราะว่าเป็นคนที่ขี้อิจฉาริษยาอย่างเงี้ยเป็นต้น เนี่ยมันก็เป็นความแตกต่างคนเราเกิดมาเพราะกรรม ขันธ์ห้าเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยก็คือขันธ์ห้าเนี่ยย่อออกมาเป็นสองอย่างก็คือกายกับใจ กายกับใจนั้น มันเป็น ตัวผลของกรรมเก่า นะที่ส่งมา อย่างเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเพราะว่าอำนาจของกุศลกรรม อำนาจของการรักษาศีล ก็ทำให้เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์ จริงๆแล้วชีวิตเราเนี่ยมีบุญมากนะ ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้พบเจอพระพุทธศาสนา ได้ ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า มีร่างกายครบ 32 ประการ ไม่พิกลพิการ ไม่อยู่ในประเทศที่สมควร เราไม่ได้อยู่ในประเทศที่มีสงคราม มีการยิงระเบิดกันอย่างเงี้ย ได้พบเจอสัตบุรุษ เจอคนดี เจอผู้ชี้ทางสว่างให้ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่หาได้ยากในโลก หาได้ยากมากนะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้การที่คนเราจะเกิดมาเจอสิ่งเหล่านี้ ที่จะแก้ทุกข์ของเราได้จริง เราไปเกิดในประเทศอื่นที่ไม่พบเจอพุทธศาสนา ไปเกิดในประเทศที่คนไม่มีศีลธรรม ไปเกิดในประเทศที่คนที่มีจิตใจโหดร้ายทารุณอีก มันจะทุกข์ขนาดไหน ฉะนั้นถือว่า เราเป็นคนที่โชคดีมากที่ ได้เกิดมาพบมาเจอ พระพุทธศาสนา ได้อยู่ในประเทศสิ่งแวดล้อมอย่างนี้เนี่ยเป็นความโชคดีอย่างมาก เพราะฉะนั้นก็ ไม่ควรประมาทในชีวิต เพราะชีวิตของเรานั้น การเกิดชีวิตของเรานั้นมันสั้นนัก แล้วทุกวันนี้เนี่ย มันมีแต่ภัยรอบด้านที่จะมาตัดชีวิตของเราให้ดับไป ฉะนั้นก็หมั่นทำกุศลความดี หมั่นละบาป ละเว้นชั่ว แล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องใส ชำระสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากจิตใจ อะไรที่มันไม่ดี มันเป็นทุกข์ มันเป็นโทษ มันเป็นภัย พยายามเคลียร์มันออกไปจากจิตใจ เราอาจจะ ชำระจิตใจโดยการฟังธรรม หรือว่านั่งสมาธิทำจิตให้มันสงบ เอาจิตมาอยู่ที่ลมหายใจ หรือไม่ก็เราก็คิดถึงคำสอน ครูบาอาจารย์เคยสอนอย่างไร เราก็เอาคำสอนนั้นมาทบทวน หรือว่าบางคนก็อาจจะเอาสติกำหนดรู้ ดูอารมณ์ของตัวเอง จนเห็นความอารมณ์มันคลายตัว มันดับลงไป กิเลสเนี่ยมันเกิดขึ้นมา มันเพราะการโดนกระทบกระทั่ง เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวมันก็ดับไป ฉะนั้นเมื่ออย่างเรามีความโกรธขึ้นมาเนี่ย ต้องพยายามมีสติ อย่าได้หวงตัว ไป ทำตาม ที่มันสั่งเด็ดขาดเลย สุดท้ายเอาชีวิตเราจะพินาศถ้าเราไปทำตามที่มันสั่ง เพราะไอ้ตัวกิเลสเนี่ยโลภะโทสะโมหะเนี่ยมันเกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็ดับไป แต่ถ้าเกิดเราเผลอไปล่วงทำกรรมชั่วเนี่ยไอ้คนรับกรรมคือตัวเรา ไอ้คนติดคุกเนี่ยคือตัวเรา ไอ้คนที่ต้องรับทุกข์ความทุกข์ทรมานเนี่ยเดือดร้อนคือตัวเรา แล้วก็ครอบครัวของเรา แต่กิเลสน่ะเดี๋ยวมันก็ดับไป ถ้าคนปฏิบัติเนี่ยสังเกต เอาสติไปจับมันเนี่ยจับดูมันในขณะที่มันเกิดขึ้นจริงๆในปัจจุบันเนี่ย ดูมันไปอย่างปล่อยวางวางเฉย ไม่ไปจัดแจงอุเบกขาให้ได้ ดูไปเดี๋ยวมันก็ดับ สุดท้ายมันก็ต้องดับลง มันก็ต้องจางคายลง มันไม่ได้ไปโกรธทุกวินาทีหรอก นะ อย่างเงี้ยเป็นต้น เราพยายามศึกษาดูจิตดูใจ เป็นที่พึ่งของตนเองเนี่ยก็คือสามารถที่จะฝึกตนได้บอกตนได้ เอาตนเองให้อยู่รอดปลอดภัยได้นะ จากความทุกข์ทั้งหลายได้ นั่นคือประเสริฐยิ่ง